ทุกคนรู้ไหมคะว่า Tony Robbins เนี่ยเมื่อตอนเขาอายุ 17 ปีนะคะ เขาเริ่มทำคาถา เขาพูดคำยืนยันว่าฉันมีความสุข คุณรู้ไหมว่าปัญหามันคืออะไร เวลาที่พูดคำยืนยันเนี่ย คุณไม่ได้เปลี่ยนแค่สรีรวิทยาของคุณนะคะ หากคุณไม่เปลี่ยนสรีรวิทยาของคุณเนี่ย คุณจะไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นคาถาเนี่ยมันไม่เพียงแต่คุณพูดเท่านั้น แต่คุณรวบรวมสิ่งที่คุณพูดด้วยความเข้มข้น และทั้งหมดที่คุณสามารถทำได้ คุณทำมันด้วยการทำซ้ำมากพอค่ะทุกคนที่มันจะติดอยู่ในหัวของคุณ เหมือนกับเป็นโลกเล็กๆตอนนี้ บทสนทนาที่คุณมีเหมือนกันเสมอ และมันให้สิ่งที่คุณต้องการค่ะ และ Tony Robbins ได้บอกว่า ความมั่งคั่งของพระเจ้ากำลังหมุนเวียนอยู่ในชีวิตของเขา ความมั่งคั่งของเขาเนี่ยไหลมาหาเขาเหมือนหิมะถล่มมากมายเลยค่ะ แล้วก็ทุกความต้องการของเขา ความปรารถนาและเป้าหมายจะพบได้ในทันทีด้วยความฉลาดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะคำว่าฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และพระเจ้าคือทุกสิ่ง และ Tony Robbins บอกว่าเขาจินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเขา และเขารู้สึกขอบคุณ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอีก1ปีต่อมาเนี่ยโทนี่เนี่ยได้เปลี่ยนจากการทำเงิน 38,000 เหรียญต่อปี ภายใน1ปีที่เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นถึง 1 ล้านเหรียญต่อปีภายใน1ปีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรู้ไหมคะว่าคำยืนยันสำคัญมากๆ และคุณต้องเชื่อในสิ่งนั้นค่ะ แม้ว่าสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นคำยืนยันและความเชื่อมันสำคัญมากนะคะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า